สวัสดีครับ ผมโคมไฟนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปขอบคุณพี่ๆก่อนจากลาครับ รูปนี้คือรูปของพี่เจมส์นะครับ ที่ผมเอารูปของพี่เจมส์มา เพราะว่าพี่เจมส์เขารักผมและผมก็รักพี่เจมส์พี่เจมส์คอยไปเป็นเพื่อนผมอยู่เสมอ พอผมจะไปที่ไหน พี่เจมส์คอยแบ่งปัน คอยเชื่อคอยช่วยเหลือเรื่องที่ผมทำไม่ได้ ผมจึงเอารูปของพี่เจมส์มานะครับ ขอขอบคุณพี่เจมส์มากเลยครับ รูปนี้คือรูปของพี่เตยนะครับ ที่ผมเอารูปของพี่เตยมา เพราะว่าพี่เตยคอยช่วยเหลือ คอยแบ่งปันผมเหมือนพี่เจมส์และพอมีใครด่าหรือว่าผมพี่เตยเขาก็มักจะปกป้องผมอยู่เสมอ ผมจึงเอารูปของพี่เตยมาครับ ขอขอบคุณพี่เตยมากเลยครับ ส่วนรูปนี้นะครับก็คือรูปของพี่แอมที่ผมเอารูปของพี่แอมมา เพราะว่าพี่แอมเขาก็เป็นคนดีครับ แต่ว่าเขามักจะดุหรือว่าผมอยู่เสมอ แต่ผมเอาความที่พี่แอมดุหรือว่าผมมาปรับปรุงตัวแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นครับ ผมจึงเอารูปของพี่แอมมาครับ ขอขอบคุณพี่แอมมากเลยครับ